คือตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทาง Toilet Tower Defense นะครับก็มีเป็นกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับชื่อว่า Roblox The Classic นะฮะอันนี้ต้องบอกกันว่าเป็นเป็นกิจกรรมของ Roblox โดยตรงเลยนะครับซึ่งเกม Toilet Tower Defense เนี่ยก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่ามีหลายๆเกมมากนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะในกิจกรรมนี้นะครับ Roblox The Classic เนี่ยก็นะครับมีตัวเข้ามาให้เรารับกันฟรีๆด้วยนะครับนี่ฮะให้เราเดินมาตรงนี้เลยหรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะนี่นะครับจะมี quest ให้เราทำนะเราจะได้รับตัวคลาสสิกช่างภาพตัวนี้นะครับเป็น Classic Camera นั่นเองภายใน quest นะครับทุกคนครับจะให้เราเล่นโหมด Easy นะครับแล้วก็หาเงินหนึ่งร้อยทองนะครับแล้วก็จะมีอ่าค่า toilet หนึ่งพัน ตัวนะครับแล้วก็จะมีโหมด Medium ด้วยนะค่า toilet หนึ่งพัน ตัวนี่ <laughs> เยอะเหมือนกันนะ โอเคส่วน quest สุดท้ายนี่ก็คือเราต้องฆ่า toilet หนึ่งพัน ตัวโดยใช้ตัวนี้นะครับ Classic Camera ตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่า Classic Camera เนี่ยเราจะสามารถกดรับได้นะครับเมื่อเราเสร็จสี่ quest นะครับซึ่งมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ พอดีเลยนะครับใน quest ที่ห้านะเราจะได้เจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยไปลงในโหมดนะครับโอเคมันจะให้เราหา TIX ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าจะหา TIX ในใน map นี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ปะอ๋อนี่ไง TIX ที่หนึ่งนะฮะ อ๋อนี่ไง TIX ที่สอง อ่ะมีสิบ TIX ใช่ไหมผมต้องเดินหาสินะอันนี้ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ <laughs> ผมเห็นไฟเดี๋ยวผมจะหารอบนอกก่อนนะเฮ้ยนี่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 เจอละเจอละเจอละ อ่ะสามจะมีแสงสว่างครับทุกคนครับนั่นไง สี่ฮะ เห็นนะ เฮ้ยนี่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  ห้าฮะห้านี่ไง เฮ้ย โอ้ต้องเดินไปใกล้หน่อย หกครับหกนี่ไง เจ็ดครับโอ้โหง่ายมากแปดนี่เห็นไหมอยู่นี่ โอ้ยง่าย แปดครับอีกสองครับ อีกสองอันน่าจะอยู่ข้างในเพราะว่าข้างในผมยังไม่เดินดูเลย อ่ะดูตรงนี้ก่อนปึ๊บมุมนี้ อ่ะนี่แปดนะครับเก้าอีกแค่อันเดียวนะโอ้โหง่ายเกิน ผมว่าอันที่สิบน่าจะอยู่นี่แหละ ข้างในนี้แหละ นี่ไงโอเค ครบแล้วนะครับกับการหา TIX ของผมนะครับสิบชิ้นนะฮะโอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมด Easy ก่อนนะครับ ผมกดเคลมไปเลยนะฮะโอ้ได้เหรียญตามาด้วยนะฮะต่อไปนะครับเราเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยแล้วก็จะได้ quest ที่สองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอ่า quest ที่สอง quest ที่สามเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่แล้วนะอ่ะ quest ที่สองกับ quest ที่สามอ่ะมันเชื่อมกันอยู่แล้วนะครับทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ทั้งสองเลยนะ มาทุกคนครับเรามาเวอร์ มาทุกคนครับเรามาวาง Classic Camera นะฮะอ่ะ หน้าตานะวางที่เจ็ดร้อยนะครับปึ๊บนี่ฮะอยากฟังเสียงการโจมตีเขาจังอ๋อนี่ไงทุกคนเขาทำการฟันอย่างนี้นะ นี่ อู้ damage ห้าพัน นะครับเลเวลหนึ่ง ระยะสิบสองนะครับ cooldown สองวินะ โอเคใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลเวลสองนะครับใช้เงิน พันหกร้อย นะอ่าเปลี่ยนเป็นเหมือนแบบ หนังสติ๊กหินนะทุกคน <laughs> น่ารักเกิน นะเลเวลสองนะครับ damage สามพันห้าร้อย เอ้ยลดมาเยอะเลยนะ สามพันห้าร้อย นะครับระยะยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับมา Explosion เนี่ยก็ยังอยู่ที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ มาครับเลเวลสามนะ ฟึบอ๋อเปลี่ยนเป็นลูกบอลแล้วนะครับมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยครับระยะสี่สิบ cooldown อยู่ที่หนึ่งวินะฮะ โอเค <laughs> อัพต่อไปแบบหมื่นกว่าบาทเลยอะโคตรแพง มาครับทุกคนครับเลเวลสี่เลเวลต่อไปนะครับมา ฟึบโอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห damage สามหมื่นนะครับระยะห้าสิบห้า cooldown การโจมตีหนึ่งวินะครับ Explosion นี่คือการโจมตีหมู่นะครับทุกคนครับเขาโจมตีได้สิบห้าตัวโอ้ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรเลยอะ เฮ้ย คือตายเร็วมาก คือ <laughs> damage เถื่อนมาก มาโอ้โห คือทุกอย่างมันจบเร็วมากโอเค Classic Cameraman ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะทุกคนครับ โอ้